วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บ้านห้วยโผ หมู่ที่ หก ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จำนวนกว่า สองร้อย คน ฝึกซ้อมแผนการอพยพในสถานการณ์ดินโคลนถล่ม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้แผนการปฏิบัติการภัยพิบัติสำหรับคนพิการ ฉบับที่ หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในช่วงเช้ามีกิจกรรมชี้แจงวัตถุประสงค์โครงการ โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดแม่ฮ่องสอน การบรรยายเรื่องสถานการณ์ภัยพิบัติในจังหวัดแม่ฮ่องสอน การป้องกัน การเตรียมความพร้อมในสถานการณ์ภัยพิบัติ โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดแม่ฮ่องสอน การแบ่งกลุ่มสาธิต การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การทำ ซี พี อาร์ การยกและการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บกรณีฉุกเฉิน และเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บอย่างถูกวิธี โดยโรงพยาบาลแม่สะเรียง ในช่วงบ่ายวันเดียวกัน นายล้อมเดชยาใจ ปลัดอาวุโส อำเภอแม่สะเรียง เป็นประธานในพิธีเปิดการซักซ้อมแผนการอพยพในสถานการณ์ดินโคลนถล่ม โดยสมมุติว่าเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ฝ่ายเฝ้าระวังและแจ้งเตือนภัย คอยเฝ้าระวังเครื่องวัดปริมาณน้ำฝน และรายงานให้ผู้ใหญ่บ้านทราบทุกๆชั่วโมง เมื่อพบว่าปริมาณน้ำสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ผู้เฝ้าระวังรีบแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านทราบทันที ผู้ใหญ่บ้านประกาศเตือนภัยให้ชาวบ้านทราบ โดยการตีฆ้องเป็นสัญญาณเตือน ฝ่ายประสานงานพร้อมด้วยฝ่ายสื่อสารประชาสัมพันธ์เข้าพบผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านแจ้งให้ฝ่ายประสานงานโทรแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน ดังนี้ เทศบาลตำบลแม่ยวม ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สถานีตำรวจภูธรท่าตาฝั่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก แจ้งศูนย์สั่งการจังหวัดแม่ฮ่องสอน แจ้งที่ว่าการอำเภอแม่สะเรียง ผู้ใหญ่บ้านแจ้งให้ฝ่ายสื่อสารประชาสัมพันธ์ ช่วยกระจายข่าวสาร และรายงานสถานการณ์ต่างๆ ให้กับชาวบ้านฝ่ายอพยพ ช่วยอพยพชาวบ้านจากจุดเสี่ยง ไปยังจุดรวมพล สนามรูปหัวใจ ฝ่ายค้นหากู้ภัยและช่วยชีวิตเข้าค้นหาพบว่ามีครอบครัวคนพิการเด็กและผู้สูงอายุไม่สามารถออกจากจุดเสี่ยงได้ห้าครอบครัวฝ่ายค้นหากู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยดังกล่าวนำพาคนพิการไปยังจุดรวมพลและส่งให้ฝ่ายรักษาพยาบาลดำเนินการคัดกรองคัดแยกและปฐมพยาบาลเบื้องต้นร่วมกับทีม อี เอ็ม เอส กู้ชีพกู้ภัยแม่ยวมโดยผู้ป่วยที่คัดแยกกลุ่มสีแดงจะนำส่งโดยรถพยาบาลขั้นสูงกลุ่มผู้ป่วยสีเหลืองและเขียวนำส่งโดยรถพยาบาลกู้ชีพแม่ยวม ฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยคอยดูแลความสงบเรียบร้อยด้านการจราจรร่วมกับสถานีตำรวจภูธรท่าตาฝั่งและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบหกฝ่ายสงเคราะห์ดำเนินการจัดหาอาหารสำเร็จรูปน้ำดื่มยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มและรับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ประสบภัยรวมถึงการเยียวยาด้านจิตใจและด้านกายภาพเช่นการช่วยเหลือเงินสงเคราะห์กายอุปกรณ์การซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเป็นต้น
ก็เป็นประโยชน์อย่างมากเพราะว่า ปกติเราจะซ้อมบนโต๊ะนะครับแผนบนโต๊ะก็จะรู้ใน ทฤษฎีแต่ในเมื่อเรามาซ้อมแผนร่วมกันทุกภาคส่วนในวันนี้นะครับ มันถ้าเกิดเหตุขึ้นนะครับชาวบ้านก็จะรู้ว่าขั้นตอนเราทำยังไงนะครับแต่ก็คงก็คงจะต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันช่วงเวลาที่เราเตรียมการอะไรมันค่อนข้างที่กระชั้นชิดนะครับก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปด้วยไปด้วยดีในระดับหนึ่งครับผม
ของเรานี่เราถือว่าเรามีความเข้มแข็งนะครับเพราะว่าเรามีอาสาป้องกันภัยพลเรือนถึงหกสิบคนที่ที่ได้ผ่านการอบรมผ่านการเข้ามาพร้อมที่จะช่วยเหลือราษฎรเมื่อเกิด อุทกภัยวาตภัยหรือว่าดินถล่มอะไรต่างๆเราพร้อมมากครับ
ถ้าเขามาวางแผนพอมาจอมาวางแผนเนี่ยดีมากที่สุดเลยว่าชาวบ้านจะได้เกียร์ตัวจะได้รู้สึกตัวว่าเออจะได้วางแผนจะได้ ว่าบ้านหลังนึงมีคนเฒ่าเนาะสามสองคนแล้วก็ลูกหลานที่เตียวไปได้ออกไปได้จะได้ช่วยกันเหลือกันตามมันต้องฟ้าอย่าสมมติว่าผมประกาศขึ้นเขาเนาะประกาศขึ้นก่อนแล้วตีคอตีอย่างขึ้นไปเนี่ยว่าเหตุเกิดชุดจะไปจะแจ้แล้วชาวบ้านจะได้ตื่นตัวได้หูตัวแล้วว่าได้โอโลไว้แล้วได้ฟื้นตัวไว้แล้วครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆกิจกรรมหนึ่งของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่เรา ยินดีที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งเราก็หวังว่าโอกาสหน้าเนี่ยในส่วนของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับก็จะสนับสนุนเราอยู่ทุกปีอยู่แล้วนะครับซึ่งเราก็จะได้ดำเนินการในพื้นที่อื่นๆโดยใช้พื้นที่ของตำบล แม่ยวมนะครับบ้านห้วยโผแห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่นำร่องในการที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับในการซ้อมแผนอพยพในสถานการณ์ภัยพิบัตินะครับให้พื้นที่อื่นๆนะครับได้รับได้รับรู้ได้รับทราบและนำไปปฏิบัตินะครับเพื่อ การป้องกันภัยในอนาคตต่อไปนะครับ